สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันในช่องปาลีร้อยแปดอาชีพค่ะวันนี้พามาดูว่าวลุงเอียดนะคะ เรามาเล่นว่าวอยู่แล้วนะแต่มาเจอว่าวลุงเอียดนะคะ นี่ค่ะ มาถ่ายให้ดูค่ะ ว่าวลุงเอียด ว่าวลุงเอียดยอดวิวคนดูเยอะอยู่ คนดูเป็นพันแล้ว คนดูใน YouTube เป็นพันแล้ว เขาว่าสุดยอดเลย เออ อ๋อเสริมหางนิดนึง หางเหลือง <laughs> นี่ค่ะลุงเอียดลุงเอียดเล่นอยู่แล้วนะ อู้ทะเลลมแรงมากเลยนะคะ อืมวันนี้ลมแรงมากค่ะนี่ค่ะว่าวมังกร
นี่ไงเนี่ย
ของลุงเอียดนะคะ ขึ้นดีมากค่ะ วันนี้ ลมดีนะคะ ลมลมแบบลมพายุเลยนะ
มันทำได้เดียวมันใกล้กันไม่มันดีดีเลยแก้ไขหน่อยเดียว
ค่ะ วันนี้ลุงแก้ไขแล้วนะคะ ขึ้นดี โอ้ทุกคนดูความสวยงาม เราพาว่ามาเล่นอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเห็นของลุงเอียดเล่นอยู่พอดีนะคะ เลยมาถ่ายให้ดูค่ะ <laughs>
ได้ได้มาเลยว่า
เออค่ะ
ว่ามันเที่ยวกับเอาอะไรมันเที่ยวเลยอะไรอะไรมันไกลกันเรามันทำได้เที่ยวไกลกันไม่ดี
เออ
ไกลกัน
มันต้องเล่นลมแรงๆแบบนี้นะลุงเอียดนะ
เนี่ยลงเลย
อืม ลมแรงเขาชอบเลยอ่ะ อืม
ไอ้ยัง
อืมนักเลงนะร้าย <laughs> ร้ายร้ายไม่นิ่งอะ ว้ายฮ่าโชว์ลีลาหน่อยลูกโอ้โห
ไม่อยู่เลย ไม่ดำไม่อยู่เลย
อืมโอ้โหต้องผูกไว้กับไอ้นู่นเลยนะ
ไม่อยู่วันนี้ปีกแล้วเดี๋ยวเดียวรุดแล้ว
อืม
ปากลักก็ไม่อยู่
ผูกไว้กับตอใหญ่เลยนะคะ
อ่าเนี่ยลมระดับเนี่ยอยู่ได้ลมระดับเนี่ย
อืมอ่าลม
อันเล็กเด็กเดียว
อ่าลมระดับนี้กำลังสวยแต่ลมมันก็ไม่นิ่งอะลุงนะดูดูดูมันไปมันโอ้
โอ้ยโอ้ยมวนด้วยยังด้วยยัง
โอ้ ตวัดหาง อ๋อสวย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 
มันไม่เกี่ยวมวนด้วยยัง
อืมสวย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 อ๋อเขาโชว์กล้องเขาโชว์กล้องอ่า สวย
เดี๋ยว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 มวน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 เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวยังไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อ อ่าสวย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 แก้ไขแล้วแก้ไขแล้ว สวย ใครอยากดูว่าวลุงเอียดนะคะ ก็มาเที่ยวทะเลสงขลาก็มาแวะสระบัวได้ค่ะ คุณลุงเอียดก็มาเล่นบ่อยนะลุงเอียด ว่างๆก็มานะคะว่างๆก็มาเรื่อยๆเนาะ
นี่ว่ามาจอมาเพื่อวันเท่าหน้าเด็ก อ่าวันเด็กเพื่อเด็กมาเที่ยวได้เด็กมาเลย
อ๋อคุณลุงเอามาซ้อมนะคะ ซ้อมโชว์เอาไว้โชว์ให้งานวันเด็กนะคะ วันวันเด็กให้เด็กได้ดู อ่าวันเด็กนะคะ วันเด็กใครมาเที่ยวก็ มาดูกันได้นะคะ คุณลุงเอียดเล่นอยู่ริมทะเล สนามสระบัวนะคะ สวยมากค่ะ ชมเพลินค่ะว่าวมังกร
ผมพูดแล้วนี่สมบูรณ์แล้ว
อืมหนูลงคลิปไปวันนั้นคนดูเป็นพันแล้ว คนดูเป็นพันเลย สวยสวยสวย อ๋อ มีปลายหางด้วย
อันได้ใจความคิดนะว่าต้องเรียนเรียนขึ้นมาเลยไอ้แกว้งเหยียบตกไง
อ๋อ
ต้องให้ลมมันช่วยดึง
อ่าอ่าให้ลมให้ลมให้ลมเข้าไปอยู่ในถุง <laughs> เออคุณลุงเก่งอ่ะคุณลุงฉลาดคุณลุงเก่งค่ะ
อ่า
อืมต้องใช้ความคิดนะคะ สวยงามมากค่ะทุกคน ตัวแรกของประเทศไทยเลยนะคะนี่โอ้โห ชมม้วนหางด้วยค่ะโอ้โห โอ้ ว้าวลมแรงลมแรงลมแรง สวยจริงๆค่ะ
หน้าตาก็ดูด้วย
อ๋อหน้าตาดุด้วยนะคะหน้าตาดุด้วยนะคะ คุณลุงทำให้หน้าตาเขาดุนะ อ๋อหน้าตาพร้อม พร้อมบวก <laughs> นี่ค่ะว่าวมังกรคุณลุงเอียดค่ะ
ตามที่ตามไปตามที่ไป
สามสิบสาม สามสิบสี่เมตรนะคะ สวยจริงๆค่ะ
เราในก้อนเรา กูเลยเดี๋ยว
นั่นแหละปีกอ่อนแรงลมแรงค่ะ
อ่า ลบแรก ลบไม่ได้
อืมของพี่ลี วันนี้เราพาว่าวมาปล่อยด้วยนะคะทุกคน
มาได้ไหนมาแต่ไม่ใช่ด้วยแบบ
ไม่ค่ะ สวยงามจริงๆค่ะของคุณลุงเอียด ก็มาถ่ายให้ชมนิดหน่อยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องไปปล่อยว่าวตัวของพี่หลีแล้วนะคะ วันนี้ทำหลายคลิปนะคะก็จะถ่ายให้ดูแค่นี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ลมมันแรงนะคะลมพายุ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะนี่คือว่าวมังกรตัวแรกตัวเดียวในจังหวัดสงขลาในประเทศไทยก็ว่าได้นะคะ ว่าวมังกรของคุณลุงเอียดค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ถ้าลมนิ่งๆแบบแรงแต่นิ่งอ่ะทุกคนมันจะดีนะแต่นี่มันเป็นลมพายุนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะคลิปนี้ นู่นค่ะคุณลุงเอียดเดินอยู่ตรงนู้นนะคะ นะคะเจ้าของค่ะคุณลุงเอียด
กูอย่าเล่นกัน
โอ้โหขนาดถือกล้องโทรศัพท์อยู่คือแบบ กล้องสั่นเลยเพราะว่าลมแรงนะคะ พายุเข้าจังหวัดสงขลานะคะ สวยงามค่ะแต่ว่า